นะคะ ก็บรรยากาศสะพานค่ะ ขาเข้า สมุทรสาครจ้า รถหลายหลายพี่น้องเอ้ย นี่อย่างเด้อพี่น้องอยู่ เทิงหัวเฮา รถแล่นบึนๆอยู่เด้อเทิงหัวเฮานี่ ค่ะ ขาเข้า สมุทรสาครจ้า รถหลายหลายพี่น้องเอ้ย บึมบั่มบึมบั่นอยู่เนาะค่ะเนาะ หาเหยื่อเข้าฮังเนาะค่ะเนาะ หาอาหารเนาะค่ะเนาะ ชีวิตคือการเดินทางจ้า ชายก็เดินทางเหมือนเดิมนะคะ เบิ่งภาพบรรยากาศ ถนนพระราม 2นะคะ บรรยากาศในเมืองป่าปูนจ้า ขอบคุณนะคะ ที่ทุกท่านเข้ามาชมคลิปให้ค่ะ ขอบคุณ อยู่บ้านเฮาพุ้นละดีแล้ว อยู่บ้านเฮาพุ้นละดีแล้ว เบิ่งภาพบรรยากาศ ถนนพระราม 2นะคุณค่ะ พุ้นน่ะมันสองชั้นพุ้นเด้พี่น้อง สะพานก็ได้ พุ้นน่ะชั้นหนึ่งเห็นบ่ <laughs> พุ้นชั้นหนึ่งกำลังเห็นบ่ มันเป็นสองชั้นพุ้นเด้พี่น้อง <laughs> จะว่าจะแบบค่ะ ขาเข้า สมุทรสาครจ้า รถหลายหลายพี่น้องเอ้ย ประมาณนี้แหละค่ะ ออกจากบ้านมาก็มีแต่ลักษณะนี้แหละค่ะ คือกันกับนกล่ะค่ะ อยู่บ้านเฮาพุ้นละดีแล้ว บ่น่าบ่เหี่ยวพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาก็บ่ทันได้เป็นจั่งซี้ดอก บ้านเฮาก็มีแต่ธรรมชาติดีๆ ทั้งนั้นนะคะ บรรยากาศในเมืองป่าปูนจ้า ขอบคุณนะคะ ที่ทุกท่านเข้ามาชมคลิปให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขาเข้า สมุทรสาครจ้า รถหลายหลายพี่น้องเอ้ย เก็บภาพมาฝากเพื่อนๆ นะคะ จะว่า เบิ่งภาพบรรยากาศ ถนนพระราม2นะคะ ภาพบรรยากาศสะพานเห็นแต่ทุ่งนาเนาะค่ะเนาะทุ่งนาเห็น ป่าเห็นเขาเนาะค่ะเนาะธรรมชาติดีมากๆเลยนะคะ ส่วนอีกมุมเห็นแต่ทุ่งนาเนาะค่ะเนาะทุ่งนาเห็น ป่าเห็นเขาเนาะค่ะเนาะธรรมชาติดีมากๆเลยนะคะ ส่วนอีกมุม เก็บภาพมาฝากเพื่อนๆนะคะ หาเหยื่อเข้าห้างเนาะค่ะเนาะ หาอาหารนะคะเนาะ ชีวิตคือ บุบบับบุบบันอยู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะสวัสดีค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะออกจากบ้านมากับมีแต่ลักษณะนี้แหละค่ะ คือกันกับนกล่ะค่ะ โอ้ย หาเหยื่อเข้าห้างเนาะค่ะเนาะ หาอาหารนะคะเนาะ ชีวิตคือ เก็บภาพมาฝากเพื่อนๆนะคะ บุบบับบุบบันอยู่เนาะค่ะเนาะ นี่อย่างเดียวพี่น้องอยู่ถึง หัวเฮา รถแล่นวุ่นๆอยู่เด้ถึงหัวเฮานี่ เฮ้ยเนาะ เบิ่งภาพบรรยากาศ ถนนพระราม2นะใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ชีวิตในเมืองป่าปูนนะจ๊ะ การต่อสู้นะคะเพื่อนๆจ๋า มิฉะนั้นไม่ต้องถอยนะคะ สู้ต่อไปค่ะ เพื่อน เก็บภาพมาฝากเพื่อนๆนะคะ นะคะนี่คือมุมหนึ่งของชีวิตนะคะ เป็นชายมาอยู่ในเมืองป่าปูนค่ะ เดี๋ยวไปใส่กับมีแต่ยังสี่แหละพี่น้องเอ้ยค่ะบนมันสองสั้นคุณได้พี่น้องกับบ้านก็ได้บนสั้นหนึ่งเห็นปะ ปูนสั้นหนึ่งกำลังเห็นแล้วมันเป็นสองสั้นคุณได้พี่น้อง ค่ะบนมันสองสั้นคุณได้พี่น้องกับบ้านก็ได้บนสั้นหนึ่งเห็นปะ ปูนสั้นหนึ่งกำลังเห็นแล้วมันเป็นสองสั้นคุณได้พี่น้อง จะว่าแม่นอยู่บ้านเฮาพุ่นละดีแล้ว ค่ะ ขาเข้าสมุทรสาครจ้า รถหลายหลายพี่น้องเอ้ย จะว่าแม่นค่ะ สวัสดีค่ะ การต่อสู้นะคะเพื่อนๆจ๋า มิฉะนั้นไม่ต้องถอยนะคะ สู้ต่อไปค่ะ เพื่อน หาเหยื่อเข้าฮังเนาะค่ะเนาะ หาอาหารเนาะค่ะเนาะ ชีวิตคือ โอ้ย ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ชีวิตในเมืองป่าปูนนะจ๊ะ ชีวิตคือการเดินทางจ้า ชายก็เดินทางเหมือนเดิมนะคะ นะคะ นี่คือมุมหนึ่งของชีวิตนะคะ ชายมาอยู่ในเมืองป่าปูนค่ะ เดี๋ยวไปใส่กับมีแต่ยังเสียพี่น้องเอ้ย จะว่าแบบนะคะ นี่คือมุมหนึ่งของชีวิตนะคะ ชายมาอยู่ในเมืองป่าปูนค่ะ เดี๋ยวไปใส่กับมีแต่ยังเสียพี่น้องเอ้ย หาเหยื่อเข้าฮังเนาะค่ะเนาะ หาอาหารนะคะเนาะ ชีวิตคือ ขนาดว่าเรือพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาก็บ่ทันได้เป็นจั่งซี้ดอก บ้านเฮาก็มีแต่ธรรมชาติดีๆ ทั้งนั้นนะคะ นะคะ ภาพบรรยากาศสะพาน บึมบั่มบึมบั่นอยู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขาเข้าสมุทรสาครจ้า รถหลายหลายพี่น้องเอ้ย นะคะ ภาพบรรยากาศสะพานบึมบั่มบึมบั่นอยู่เนาะค่ะเนาะ บรรยากาศในเมืองป่าปูนจ้า ขอบคุณนะคะ ที่ทุกท่านเข้ามาชมคลิปให้ค่ะ ขอบคุณ บรรยากาศในเมืองป่าปูนจ้า ขอบคุณนะคะ ที่ทุกท่านเข้ามาชมคลิปให้ค่ะ ขอบคุณ บึมบั่มบึมบั่นอยู่เนาะค่ะเนาะ การต่อสู้นะคะเพื่อนๆจ๋า มิฉะนั้นไม่ต้องถอยนะคะ สู้ต่อไปค่ะ เพื่อน ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ชีวิตในเมืองป่าปูนนะจ๊ะ บรรยากาศในเมืองป่าปูนจ้า ขอบคุณนะคะ ที่ทุกท่านเข้ามาชมคลิปให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ บุญมันสองสั้นคุณนี่พี่น้อง แต่บ้านก็ได้ บุญสั้นหนึ่งเห็นปะ ปูนสั้นหนึ่งกำลังเห็นแล้วมันเป็นสองสั้นคุณนี่พี่น้อง บุญนะเพื่อนพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาก็บ่ทันได้เป็นจังซี่ดอก บ้านเฮาก็ มีแต่ธรรมชาติดีๆ ทั้งนั้นนะคะ หาเหยื่อเข้าฮังเนาะค่ะเนาะ หาอาหารนะคะเนาะ ชีวิตคือ หาเหยื่อเข้าฮังเนาะค่ะเนาะ หาอาหารนะคะเนาะ